สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำไข่ตุ๋นหม้อดินแบบเกาหลีกันนะคะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ อร่อยเหมือนไปทานที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ 3 ฟองค่ะ ต้นหอม 1 ต้นนะคะ น้ำเปล่า เกลือป่น พริกไทยป่น งาขาวคั่ว น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกป่นเกาหลีเพิ่มสีสันนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เริ่มจากตอกไข่ 3 ฟองลงในถ้วยผสมค่ะ ปรุงรสนะคะ ก็จะมีเกลือป่นค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นค่ะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครอยากให้เนื้อไข่มีความเนียนนุ่มขึ้น ตีเสร็จแล้วให้นำไปกรองด้วยกระชอนสักรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เวลาตุ๋นออกมาเนื้อไข่เขาจะมีความนุ่มเด้งขึ้นค่ะ นำหม้อดินขึ้นตั้งเตานะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เปิดแก๊ส ในตอนแรกเราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พอน้ำเดือดเทไข่ลงไปเลยค่ะ ใช้ช้อนหรือไม้พายคนเบาๆนะคะ เราจะคนตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่ติดก้นหม้อหรือว่าขอบหม้อค่ะ พอไข่สุกประมาณสัก 70-80% นะคะ ให้หรี่เป็นไฟอ่อนสุด แล้วก็หาภาชนะปิดฝาหม้อค่ะ เราจะครอบทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ในระหว่างที่รอเราก็จะมาหั่นต้นหอมสำหรับโรยหน้าเตรียมไว้ค่ะ ไข่ตุ๋นของเราก็ครบเวลาแล้วนะคะ ฟูขึ้นมาน่าทานมากค่ะ เราจะโรยหน้าด้วยน้ำมันงานะคะ ตามด้วยพริกป่นเกาหลีเพิ่มสีสันค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นงาขาวคั่วค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นต้นหอมซอยนะคะ ถ้าใครมีสาหร่ายฝอยก็สามารถโรยเพิ่มไปก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นพวกเนื้อสัตว์เช่นอาหารทะเลกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ค่ะ ดัดแปลงได้เลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เนื้อไข่มีความนุ่มเด้งหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกไปทานที่ร้านก็สามารถทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ